สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการฟังเพื่อผ่อนคลาย เราไปฟังเนื้อหาในคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับ กับเรื่องนักธุรกิจ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ หนึ่งพันหก เช้าแรกหลังแต่งงาน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเธอ ทางยุนฟ่านจึงพรมจูบเธอไปทั่วร่างกาย แม้จะจากกันนานกว่า สิบเก้า ปีแล้ว แต่ร่างกายของทั้งสองกลับคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีทักษะบนเตียงของถังยุนฟ่านค่อนข้างดี พวกเขาไม่ได้ส่งเสียงดังไม่ว่าจะเคลื่อนไหวแรงแค่ไหน นอกจากนี้ห้องแต่ละห้องของบ้านตระกูลถังมีแผ่นกั้นเสียงที่ดี เสียงจึงยังไม่เล็ดลอดไปยังห้องอื่น ถังเจียข่ายเสนอให้ไปหาอะไรกินกันหลังเที่ยงคืน ทุกคนเห็นด้วย แล้วพวกเขาก็ออกไปตลาดกลางคืนด้วยกัน ตีสองทุกคนก็แยกย้ายกันกลับ ญาติของกู้หนิงพักอยู่ในบ้านของเธอในคืนนี้ ดังนั้นจึงไม่สะดวกที่จะพาเรื่องเชาถิงกลับบ้าน เธอจึงตัดสินใจค้างคืนข้างนอกถางเจียหยางและถางเจียข่ายกลับไปที่บ้านตระกูลถาง ในขณะที่เกาเหวินซินและซินเป่ยกลับไปที่บ้านของเธอ ส่วนเพื่อนๆของกู้หนิงไปนอนที่โรงแรมฮวงเติ้ง กู้หนิงและเลิ่งเชาถิงกลับไปที่โรงแรมเชิงซือ สิ่งแรกที่พวกเขาทำเมื่อกลับมาถึงโรงแรมก็คือ การอาบน้ำ เพราะวันนี้เป็นวันที่ยาวนานจริงๆ หนิงหนิง อาบน้ำด้วยกันไหม กู้หนิงกำลังจะเดินเข้าห้องน้ำ เลิ่งเชาถิงเดินตามหลังเธอมา กู้หนิงรู้สึกเขิน แต่ไม่ได้ปฏิเสธข้อเสนอของเขาปกติจะใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีจะอาบน้ำเสร็จ แต่พวกเขาอยู่ในนั้นนานเกือบชั่วโมง เช้าวันต่อมา กู้ม่านตื่นตอนเจ็ดโมงเช้า วินาทีที่ลืมตา เธอเห็นถางยุนฟ่านจ้องเธออยู่ พร้อมกับอมยิ้มบนหน้า เธอหน้าแดงและหันหน้าไปอีกทาง หือ อายเหรอ ถางยุนฟ่านยิ้มกว้าง กู้ม่านหน้าแดงยิ่งกว่าเดิม และเอาผ้าห่มคลุมศีรษะ เมื่อเห็นภรรยาของตัวเองอายจนหน้าแดงไปหมด ถางยุนฟ่านก็เลิกพูดจาเย้าแหย่เธอ เอาละเอาละนอนมากแล้ว ผมจะเข้าครัวเตรียมซุปบำรุงให้คุณกิน เมื่อคืนเขาหักโหมมากไปหน่อย ตอนนี้เธอต้องเหนื่อยมากแน่ ไม่ต้องค่ะ กู้ม่านโผล่หน้าออกมาจากผ้าห่ม ตอนนี้สายแล้ว พวกเราลุกจากเตียงกันเถอะค่ะ กู้ม่านไม่อยากให้คนในครอบครัวสามีมองเธอไม่ดี คุณพักหน่อยดีกว่า ไม่ต้องห่วงหรอก ไม่มีใครว่าอะไรคุณหรอกถ้าจะนอนต่ออีกหน่อย ฉัน ฉันไม่เป็นไรค่ะ ฉันตื่นแล้ว เมื่อพูดอย่างนั้นกู้ม่านก็ลุกขึ้นจากเตียงและถางหยุนฟ่านก็ไม่ได้ห้ามเธอคุณไม่เป็นไรแน่นะ ดูเหมือนว่าเมื่อคืนผมคงไม่ได้ตั้งใจมากพอ เขาขมวดคิ้วเหมือนเด็กน้อย กู้ม่านนิ่งไปชั่วครู่ หยุดเลยนะ เธอหน้าแดงอีกครั้ง หยุดอะไร ทางยุนฟ่านแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจ กู้ม่านไม่สนใจเขาแล้ววิ่งเข้าห้องน้ำไป ทางยุนฟ่านหัวเราะเธอ เขาไม่เคยหัวเราะอย่างมีความสุขมากขนาดนี้มานานแล้ว กู้ม่านอาบน้ำเสร็จแล้ว แต่ทางยุนฟ่านจึงขวางทางเธอเอาไว้ตอนที่เธอเดินออกจากห้องน้ำ คุณมาทำอะไรที่นี่ ผมก็ต้องใช้ห้องน้ำเหมือนกันเขายิ้มเจ้าเล่ห์ อ๋อ กู้ม่านหลบไปอีกทาง ขณะที่เธอกำลังจะขยับ ทางยุนฟ่านก็จับตัวเธอไว้และจูบเธออย่างคลั่งไคล้ กู้ม่านช่างน่าหลงไหลในสายตาของเขา และเขาก็ควบคุมความปรารถนาของตัวเองไม่ได้ กู้ม่านอึ้งไปครู่หนึ่ง แต่ไม่ได้ขัดขืน ม่าน คุณสวยมาก ทางยุนฟ่านกระซิบที่ข้างหูของเธอ กู้ม่านหน้าแดงและรีบวิ่งไปที่ walk-in closet ทางยุนฟ่านยิ้มและเดินเข้าห้องน้ำไป กู้ม่านสวมเสื้อผ้าของเธอ และทางยุนฟ่านก็ออกจากห้องน้ำในเวลาเดียวกัน ร่างกายของเขามีเพียงผ้าขนหนูคลุมท่อนล่างเอาไว้ เขาเป็นคนออกกำลังกาย ดังนั้นร่างกายทุกส่วนจึงเห็นกล้ามเนื้อเป็นมัดๆชัดเจน ซึ่งทำให้กู้ม่านถึงกับตาโต เมื่อเห็นปฏิกิริยาของภรรยา ทางยุนฟ่านก็พึงพอใจ เป็นไง คุณชอบหุ่นผมไหม กู้ม่านหันหน้าหนีไม่ตอบคำถามของเขา ทางยุนฟ่านไม่ยอมแพ้และกดเธอไว้กับตู้ บอกมาสิว่าชอบไหม ค่ะ แม้ว่าเมื่อคืนจะมีอะไรกันแล้ว แต่เมื่อคืนค่อนข้างมืดสลัว เธอเห็นเขาไม่ถนัดตา ชอบมากแค่ไหน เธอชอบหุ่นของเขามาก แต่อายเกินกว่าจะพูดออกมาดังๆ เธอจึงเปลี่ยนหัวข้อทันที เออ ทำไมคุณไม่รีบใส่เสื้อผ้าล่ะคะ เดี๋ยวก็เป็นหวัดหรอก พูดจบ เธอก็พยายามผลักแขนของทางหยุนฟ่านออกไป แต่แรงของเธอหรือจะสู้แรงของเขาได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งพันหก ในตอนนี้ก็ทำให้เห็นอารมณ์ที่แท้จริงของถังหยุนฟ่านนะครับ ว่าเขาเป็นคนที่ขี้เล่นขนาดไหน แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ หนึ่งพันเจ็ด ซาบซึ้ง ถ้าคุณไม่ตอบคำถามผม ผมก็จะไม่ปล่อยคุณไป ทางยุนฟ่านพูดเอาแต่ใจเหมือนเด็กหนุ่ม กู้ม่านรู้สึกขำกับท่าทางเด็กๆของเขา ค่ะ ฉันชอบมาก เธอพูดลากเสียงในตอนท้าย ดีมาก เขาพอใจแล้ว คุณอยากจะชื่นชมมันก็ได้นะถ้าคุณว่างแล้ว กู้ม่านพยายามกั้นขำ หลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้า ทั้งสองคนก็เดินลงบันไดไปชั้นล่างพร้อมกัน วันนี้เป็นวันอาทิตย์ สมาชิกคนอื่นของบ้านจึงเพิ่งตื่นนอน ทางไฮเฟิงเป็นคนตื่นเช้า ดังนั้นเขาจึงตื่นนอนเรียบร้อยแล้ว เมื่อกู้ม่านลงมาเจอสมาชิกคนอื่นของบ้าน เธอก็รู้สึกเคอะเขินเพราะคิดว่าตัวเองตื่นสาย เจงหลี่ฮวาจึงถามเธอด้วยความประหลาดใจว่า ม่าน ทำไมตื่นเช้าจังเลยล่ะ เจียงหลี่ฮวาหันไปมองทางหยุนฟ่าน ทำไมไม่นอนพักกัน เธอโทษเขาที่ไม่ดูแลภรรยาให้ดี ภรรยาผมยืนยันว่าจะลุกจากเตียงให้ได้นะสิ กู้ม่านหน้าแดง เออ คือว่า ตอนนี้ก็ไม่เช้าแล้ว นอนมากไปไม่ดีค่ะ เมื่อเห็นกู้ม่านทำท่าเหนียมอาย เจียงหลี่ฮวาก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้อีก ม่าน เธอทำตัวตามสบายเลยนะ ไม่ต้องเคร่งเครียด พวกเราแค่อยากให้เธอใช้ชีวิตให้มีความสุข ขอบคุณค่ะ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ หลังจากนั้นกู้ม่านก็ไปทักทายถางไฮเฟิง เมื่อพ่อสามีเห็นลูกสะใภ้ เขาก็ถามเธอว่า ทำไมตื่นเช้าจัง กู้ม่านจึงหน้าแดงอีกครั้ง เก้าโมงเช้า ทางยุนฟ่านโทรหากู้หนิง เขาบอกเธอให้มากินข้าวกลางวันด้วยกัน เพราะญาติของกู้หนิงจะกลับบ้านกันวันนี้ กู้หนิงบอกพ่อว่าเพื่อนของเธอก็จะกลับเมืองเอฟกันวันนี้ เธอจะไปกินข้าวกับเพื่อน ทางยุนฟ่านจึงเสนอว่าให้ชวนเพื่อนของเธอมากินข้าวด้วยกัน เดี๋ยวจะไปส่งพวกเขาที่สนามบิน กู้ม่านที่ยืนอยู่ข้างๆก็บอกว่า เพื่อนของเธอก็จะกลับวันนี้เหมือนกัน ทางหยุนฟ่านจึงได้โอกาสชวนทุกคนมากินข้าวด้วยกันหมดเลย หลังจากวางสาย กู้หนิงก็โทรบอกห้าวหลันให้เตรียมตัว ห้าวหลันบอกแม่ของเขาว่า เขาเองก็จะไปกินข้าวที่บ้านตระกูลถางเหมือนกัน เก้าโมงครึ่ง กู้หนิงและเลิ่งเชาถิงก็ไปที่โรงแรมฮวงเติ้งเพื่อไปรับเพื่อนๆของเธอ ทุกคนรวมตัวกันที่ล็อบบี้แล้ว จากนั้นก็ไปที่บ้านของตระกูลถางด้วยกัน คุณนายห้าวและเพื่อนๆของเธอไม่เคยไปที่บ้านของตระกูลถางมาก่อน แต่ห้าวหลันเคยไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงบอกแม่ว่า บ้านของตระกูลถางนั้นสวยงามและใหญ่โตเพียงใด ถึงแม้จะรู้ว่าตระกูลถางเป็นตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองบี แต่ก็ยังตกใจกับแผนผังของบ้าน บ้านของตระกูลถางเป็นบ้านที่ใหญ่ที่สุด และสวยงามที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยเห็นมา คนที่มีเงินส่วนใหญ่ก็ชอบอาศัยอยู่ในบ้านที่หรูหรา แม้ว่าจะไม่ได้ร่ำรวยเท่าตระกูลถางก็ตาม แต่การจะบอกว่าคนที่รวยที่สุดชอบอยู่บ้านหรูหราที่สุดก็อาจจะไม่ใช่ความจริง บางคนชอบอยู่เรียบง่ายก็มี บ้านของตระกูลถางค่อนข้างเก่าแก่ แต่นั่นเป็นบ้านที่ตกทอดมารุ่นสู่รุ่นหลายชั่วอายุคน บางคนอาจใช้ทรัพย์สมบัติครึ่งหนึ่งไปกับบ้าน ในขณะที่บางคนไม่ได้สนใจว่าตัวเองจะต้องอาศัยอยู่ที่ใดมากนัก เมื่อกู้หนิงมาถึง กู้ชิงและญาติคนอื่นๆก็มาถึงเรียบร้อยก่อนหน้านี้แล้ว ครอบครัวของเกาเหวินซินและซินเป่ยก็อยู่ที่นี่ด้วย จากนั้นทุกคนก็ร่วมกินข้าวกลางวันกันอย่างชื่นมื่นและมีความสุข ที่ผ่านมาสมาชิกตระกูลถางไม่ได้มีช่วงเวลาที่ชื่นมื่นแบบนี้มานานแล้ว จึงถือได้ว่ากู้ม่านและกู้หนิงได้นำความสุขอันล้ำค่ามาให้พวกเขา หลังมื้อกลางวัน พวกเขาก็นั่งรอบห้องโถง และพูดคุยกันขณะดื่มชาไปด้วย ครึ่งชั่วโมงต่อมาพวกเขาก็ไปสนามบิน เรื่องเชาถิงและซินเป่ยกับเที่ยวบินเดียวกัน ดังนั้นพวกเขาจึงนั่งในรถคันเดียวกัน ส่วนคนอื่นๆนั่งรถแยกออกไป ระหว่างทางไปสนามบิน ทุกคนรู้สึกเศร้าเล็กน้อย เพราะไม่มีใครอยากกลับ แต่อย่างไรก็ต้องกลับ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งพันเจ็ด ในตอนนี้ทุกคนก็แยกย้ายกันเพื่อที่จะกลับบ้านแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ หนึ่งพันแปด ร้านเซียงเหอ เมื่อพวกเขามาถึงสนามบิน พวกเขาก็ไปรับตั๋วเครื่องบิน กู้หนิงจองตั๋วเครื่องบินให้เพื่อนๆของเธอแล้ว และถางหยุนฟ่านก็ได้จองตั๋วเครื่องบินบางส่วนให้กับเพื่อนของภรรยาไว้แล้ว เที่ยวบินของเพื่อนกู้หนิงคือบ่ายสองสิบนาที ส่วนเรื่องเชาถิงกับซินเป่ยคือบ่ายสองสี่สิบนาที หลังจากรับตั๋วเครื่องบิน พวกเขาก็ไปนั่งรอขึ้นเครื่องที่ห้องรับรอง เมื่อถึงเวลาต้องขึ้นเครื่อง ทุกคนต่างบอกลากันและกัน หนิงหนิง เธอจะไปไหนต่อ เกาเหวินซินถามญาติผู้น้อง ฉันว่าจะไปถนนโบราณค่ะ แล้วพี่เหวินซินล่ะคะ เธอกะว่าจะเอาวัตถุโบราณไปวางขายเพิ่มในร้านเซียนหยุนของเธอ ตู้ไหลเฟิงบอกว่า ของในร้านขายไปได้หลายชิ้นแล้วเมื่อไม่กี่วันก่อน ก่อนที่เธอจะไปพม่า เธอจำเป็นต้องส่งวัตถุโบราณไปที่ร้านเซียนหยุนในเมืองหลวงหลายๆชิ้น ร้านเซียนหยุนในเมืองหลวงเป็นร้านที่มีชื่อเสียงที่มีประวัติอันยาวนาน ดังนั้นจึงเป็นที่นิยมมากกว่าสาขาในเมืองบี วัตถุโบราณทั้งสองสาขาใกล้จะหมด ดังนั้นเธอจึงจำเป็นต้องเติมสต็อก อืม พี่ไม่มีอะไรทำอ่ะ งั้นพี่ไปกับเธอด้วยได้ไหม ได้สิคะ จากนั้นสองสาวก็ไปที่ถนนโบราณด้วยกัน ระหว่างทางเกาเหวินซินนั่งเล่นโทรศัพท์มือถืออ่านข่าว เมื่อเธออ่านข่าวล่าสุด เธอก็อุทานออกมาว่า พระเจ้า ร้านขายของเก่าที่ถนนโบราณพังถล่มลงมาอย่างกระทันหันเมื่อเช้านี้ และโบราณวัตถุจำนวนมากได้รับความเสียหาย เจ้าของร้านขาดทุนไป สามสิบ ล้านหยวน ได้ยินเช่นนั้น กู้หนิงก็ขมวดคิ้วด้วยความสงสัย ชื่อร้านอะไรคะ ร้านเซียงเหอ กู้หนิงเคยได้ยินชื่อนี้จากตู้ไหลเฟิง และเขาบอกกับเธอว่า ร้านเซียงเหอดูน่าขนลุก เพราะของในร้านส่วนใหญ่จะมาจากสุสานคนตาย กู้หนิงคิดว่าร้านเซียงเหอคงเต็มไปด้วยพลังหยิน เนื่องจากเจ้าของเก็บวัตถุโบราณจากหลุมศพมากเกินไป ซึ่งอาจเป็นต้นเหตุของการพังถล่ม แต่ก็อาจจะมีเหตุผลอื่นร่วมด้วย อืม เธอคงต้องไปดูด้วยตัวเองหน่อย เธออยากรู้ที่มาของวัตถุโบราณเหล่านั้นด้วย เอ๊ะ ดูนี่สิ มีคนบอกว่าที่ร้านถล่มเพราะมีพลังหยินมากเกินไป เกาเหวินซินรู้สึกขบขันกับความคิดเห็นนี้ เพราะเธอไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย กู้หนิงเงียบไปชั่วครู่ อืม เธอเองก็คิดแบบนั้น แสดงว่ามีความเป็นไปได้สูง มีอีกความคิดเห็นหนึ่งที่บอกว่าของเก่าที่เขาเพิ่งซื้อเป็นอันตรายต่อร่างกายของคน เกาเหวินซินไม่อยากเชื่อ แม้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องจริง แต่คนส่วนใหญ่เชื่อว่ามันเป็นเพราะตึกเก่ามากแล้ว หรือไม่ก็เป็นฝีมือของคนไม่หวังดี เมื่อพวกเธอเกือบจะถึงถนนโบราณ โทรศัพท์ของกู้หนิงและเกาเหวินซินก็ดังขึ้นพร้อมกัน พวกเธอไม่จำเป็นต้องมองว่าใครโทรมา ก็รู้ได้ทันทีว่าต้องเป็นสายจากเรื่องเชาถิงและซินเป่ย กู้หนิงขับรถอยู่ เธอจึงสวมหูฟังบลูทูธ เรื่องเชาถิงและซินเป่ยบอกกู้หนิงและเกาเหวินซินว่า พวกเขาอยู่บนเครื่องบินแล้ว พวกเขาจะบินไปหาพวกเธออีกครั้งในช่วงวันหยุดถัดไป จากนั้นก็คุยกันสักพักก่อนจะวางสาย เรื่องเชาถิงและซินเป่ยนั่งในแถวที่สองทางด้านซ้ายของชั้นหนึ่ง เรื่องเชาถิงนั่งริมหน้าต่าง ขณะที่ซินเป่ยนั่งติดริมทางเดิน ทั้งสองคนเป็นชายหนุ่มรูปร่างสูงและหน้าตาดีทั้งคู่ ดังนั้นพวกเขาจึงได้รับความสนใจอย่างมากจากแอร์โฮสเตส ทั้งคู่ชินแล้ว และไม่สนใจสายตาที่มองมาอย่างสนใจจากพนักงานสาวเหล่านั้น แอร์โฮสเตสเหล่านั้นหัวใจสลาย พวกเธอต้องการหาแฟนหนุ่มที่หล่อและรวย และสงสัยว่าผู้หญิงแบบไหนที่จะได้เป็นแฟนของสองหนุ่ม ทั้งเรื่องเชาถิงและซินเป่ยต่างคิดว่า ถ้าผู้หญิงจะรักเขา ก็ไม่ควรรักเขาที่รูปร่างภายนอก และยิ่งตอนนี้พวกเขามีแฟนแล้ว จึงไม่ชอบใจกับสายตาที่แสดงออกถึงความสนใจของผู้หญิงพวกนั้น กู้หนิงจอดรถที่ลานจอดรถ จากนั้นบอกเกาเหวินซินให้ไปซื้อน้ำสองขวด หลังจากนั้นเธอแสร้งทำเป็นหยิบของบางอย่างออกจากกระโปรงรถ แต่จริงๆแล้ว เธอหยิบกล่องไม้ที่มีวัตถุโบราณจากช่องเก็บของกระแสจิต เมื่อเกาเหวินซินกลับมา เธอเห็นกล่องไม้ในมือของกู้หนิง หนิงหนิง ไปเอากล่องไม้นี้มาจากไหน เธอถามด้วยความอยากรู้ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งพันแปด ในตอนนี้กู้หนิงกับเกาเหวินซินก็มาถึงที่ถนนขายของโบราณแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ หนึ่งพันเก้า วัตถุโบราณพวกนั้น อ๋อ บังเอิญเจอนะคะ กู้หนิงตอบ ไปร้านเซนหยุนกันเถอะค่ะ เธอไม่สามารถบอกเกาเหวินซินว่า เธอไปขุดสุสานมา หรือไปงมหาสมบัติที่จมอยู่ใต้น้ำ แม้ว่าเกาเหวินซินจะเป็นคนไม่ปากโป้ง แต่จะดีกว่าถ้ามีคนรู้เรื่องนี้น้อยลง การขุดสุสานเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมาย รัฐบาลอาจจับกุมผู้ที่ขโมยวัตถุโบราณล้ำค่าจากสุสาน กู้หนิงไม่ได้กังวลว่ารัฐบาลจะเอาวัตถุโบราณของเธอไป เพราะตอนนี้เธอได้รับการสนับสนุนจากตระกูลเลิ่งและตระกูลถาง ไม่มีใครอยากยุ่งกับเธอ จริงเหรอ โชคดีจัง กู้หนิงยิ้มไม่พูดอะไร หลังจากพิธีเปิดร้านเซียนหยุน เจ้าของร้านของเก่าส่วนมากบนถนนเส้นนี้ก็ได้รู้จักกู้หนิง ดังนั้นพวกเขาจึงทักทายเธออย่างใจดีเมื่อเธอปรากฏตัว สวัสดีคุณกู้ ไม่เห็นหน้านานเลยนะ สวัสดีค่ะ กู้หนิงโค้งตัวทักทายนิดหนึ่ง ข่าวการแต่งงานของถังหยุนฟ่านยังไม่ได้เผยแพร่ออกไป ดังนั้นจึงไม่ค่อยมีคนรู้ว่า เธอเป็นหลานสาวของถางไห่เฟิง ถ้าคนเหล่านี้รู้ว่า กู้หนิงเป็นคนตระกูลถาง คงตกใจจนช็อก ร้านขายของเก่าตู้จี้แทบจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่ หลี่เฟิงเซี่ยแม่เลี้ยงของตู้ไหลเฟิงอิจฉาร้านเซียนหยุนจนไม่รู้จะอิจฉายังไงแล้ว ทว่าเธอไม่กล้าทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ เนื่องจากกู้หนิงเป็นเจ้าของร้านเซียนหยุน คนอย่างไอ้ตู้ไหลเฟิงทำไมโชคดีนักนะ หลี่เฟิงเซี่ยพึมพำคนเดียว ถ้านางเด็กนั่นซื้อร้านของฉัน ฉันก็จะได้เงินก้อนใหญ่ คนอย่างหลี่เฟิงเซี่ยสนใจแค่เงินเท่านั้น ในเวลานี้เธอก็เห็นกู้หนิงเดินผ่านมาซึ่งทำให้เธอสะดุ้งตกใจกลัว เธอคิดว่ากู้หนิงได้ยินสิ่งที่เธอเพิ่งพูด และตื่นตระหนกเพราะกลัวความผิด กู้หนิงได้ยินสิ่งที่หลี่เฟิงเซี่ยพูดจริงๆ แต่เธอค้านจะมาสนใจ หลี่เฟิงเซี่ยถอนหายใจยาวเมื่อกู้หนิงเดินผ่านไปเฉยๆ ร้านเซียนหยุนอยู่ห่างจากร้านตู้จี้เพียงสิบเมตร ดังนั้นกู้หนิงจึงมาถึงที่หมายของเธอในไม่ช้า มีลูกค้าสองสามรายในร้านตอนที่เธอเดินเข้าไปข้างใน สวัสดีครับบอส ตู้ไหลเฟิงเอ่ยต้อนรับกู้หนิงทันที ลูกค้าในร้านหันมามองเมื่อได้ยินเสียงของตู้ไหลเฟิง สวัสดีคุณกู้ พวกเขาทักทายกู้หนิงด้วย สวัสดีค่ะ เชิญเลือกตามสบายเลยนะคะ กู้หนิงพูดด้วยรอยยิ้ม ตอนแรกพวกเขาแค่มาที่นี่เพื่อมาเดินดูของไปอย่างนั้นเอง แต่ตอนนี้รู้สึกอยากซื้อขึ้นมาจริงๆแล้วหลังจากเจอกู้หนิง ฉันมีของบางอย่างมาด้วยค่ะ กู้หนิงเอ่ย เธอโบกมือและบอกตู้ไหลเฟิงตามเธอไปที่ห้องทำงาน ตู้ไหลเฟิงทำหน้างงเล็กน้อยแต่เดินตามกู้หนิงไปแต่โดยดี เธอคงเอาพวกวัตถุโบราณมาด้วยและอยากให้เขาดู ตู้ไหลเฟิงสงสัยในแหล่งที่มาของวัตถุโบราณเหล่านี้ แต่ไม่ได้ถามอะไรเพิ่มเติม ตู้ไหลเฟิงได้ร่วมงานแต่งงานของถังหยุนฟ่านเมื่อวานนี้ ดังนั้นเขาจึงรู้ว่า กู้หนิงเป็นสมาชิกของตระกูลถาง เขาเชื่อว่าเธอสามารถจัดการกับปัญหาได้ดี แม้ว่าเธอจะได้ของเหล่านี้มาอย่างผิดกฎหมายก็ตาม ฉันได้ยินมาว่าเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นกับร้านเซียงเหอ คุณรู้รายละเอียดเรื่องนี้ไหมคะ กู้หนิงถามในทันใด ผมไปดูมาแล้วเมื่อเช้าครับ วัตถุโบราณเป็นของแท้ หลังมีการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญ ว่ากันว่าพวกมันถูกปกคลุมด้วยพลังงานหยิน ซึ่งทำให้ร้านพังถล่มลงมา แต่คนส่วนใหญ่คิดว่า เป็นเพราะตัวอาคารเก่าเกินไป เป็นเรื่องยากสำหรับคนทั่วไปที่จะเชื่อเรื่องพลังหยินหยาง แม้แต่ตู้ไหลเฟิงก็ยังสงสัย เมื่อได้ยินเช่นนั้น กู้หนิงก็มั่นใจมากขึ้นว่า การที่ร้านพังลงมามีส่วนเกี่ยวข้องกับวัตถุโบราณเหล่านั้น แต่เธอยังต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นเธอจึงทิ้งกล่องไม้ไว้ให้ตู้ไหลเฟิง แล้วเดินออกไปพร้อมกับเกาเหวินซิน ร้านเซียงเหอตั้งอยู่ไกลออกไปอีก พวกเธอจึงจำต้องใช้เวลาเดินสักพัก ระหว่างทางมีผู้คนมากมายที่รู้จักกู้หนิง พวกเขาก็ได้ทักทายเธออย่างสุภาพ และกู้หนิงก็ยิ้มให้พวกเขาเช่นกัน หากว่ากันตามจริง ก็มีคนอิจฉาร้านเซียนหยุนที่ขายดิบขายดี แต่ไม่มีใครกล้าหาเรื่องกู้หนิง เนื่องจากไม่สามารถยุ่งกับเธอได้ พวกเขาจึงตัดสินใจว่าควรรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเธอเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งพันเก้า ในตอนนี้กู้หนิงก็ได้เอาโบราณวัตถุของเธอมาให้กับตู้ไหลเฟิงเพิ่มแล้วนะครับ แล้วเหตุการณ์ในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราไปฟังกันต่อเลยดีกว่าครับ ไปฟังกันครับ ช่อง Mask Fiction ตอนที่ หนึ่งพันสิบ ชูหยวนเจินและเจียงเจ๋อเจิ้ง เมื่อพวกเธอเดินเข้าไปใกล้ร้านเซียงเหอ กู้หนิงก็รู้สึกถึงพลังหยินที่แข็งแกร่ง ยิ่งเธออยู่ใกล้ร้านมากเท่าไหร่ พลังหยินก็แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น เมื่อเธอมายืนอยู่หน้าร้าน พลังหยินก็ถึงขีดสุด ร้านเซียงเหอเป็นอาคารเก่าแก่สองชั้น มันเก่ามากจริงๆ แต่ยังไม่เก่าพอที่จะถล่มลงมาได้ วินาทีที่กู้หนิงสัมผัสได้ถึงพลังหยิน เธอก็รู้ว่าปัญหาไม่ใช่ตัวอาคาร สถานที่แห่งนี้ถูกล้อมรอบด้วยเส้นห้ามเข้าสีเหลืองแล้ว และเจ้าของร้านเซียงเหอก็ไปสถานีตำรวจใกล้เคียง กู้หนิงใช้ตาทิพย์และพบว่าสถานที่นั้นถูกปกคลุมด้วยพลังหยินอย่างสมบูรณ์ หากคนธรรมดาเดินเข้าใกล้ อาจจะรู้สึกหนาวๆร้อนๆ และรู้สึกไม่สบายตัวได้ ต้องขอบคุณเส้นกั้นสีเหลืองจึงไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ กู้หนิงสามารถจัดการกับพลังหยินที่ปกคลุมร้านเซียงเหอ เพียงแต่ว่าทำไม่ได้ในตอนกลางวัน ดังนั้นเธอจึงต้องกลับมาอีกครั้งในตอนกลางคืน หลังจากนั้นกู้หนิงก็จากไปพร้อมกับเกาเหวินซิน พวกเธอกลับไปที่บ้านตระกูลถางด้วยกัน ระหว่างทางกลับไปที่บ้านตระกูลถาง เกาเหวินซินก็ได้รับโทรศัพท์จากชูหยวนเจิน เธอบอกว่าเจียงเจ๋อเจิ้งถูกรถชนเพียงเพราะเขารีบออกไปช่วยเด็กคนหนึ่งที่อยู่กลางถนน เขาถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลทหาร ชูหยวนเจินร้องไห้ขณะที่คุยโทรศัพท์ไปด้วย เธอไม่ได้บอกรายละเอียดมากนัก พวกเธอจึงรีบไปที่โรงพยาบาลทหารทันที ยี่สิบ นาทีต่อมา กู้หนิงและเกาเหวินซินก็มาถึง เจ้าเฉิงหยุนและคนอื่นๆอยู่ในห้องผู้ป่วยแล้ว ใบหน้าของเจียงเจ๋อเจิ้งซีดเล็กน้อย และแขนขวาทั้งหมดของเขาพร้อมกับเท้าขวาถูกพันด้วยผ้าพันแผล แต่เขาก็ยังรู้สึกตัว และดูเหมือนจะไม่เป็นไร เจียงเจ๋อเจิ้ง นายเป็นยังไงบ้าง เกาเหวินซินถามด้วยความเป็นห่วง เจียงเจ๋อเจิ้งยิ้มและตอบว่า ฉันไม่เป็นไรมากหรอก ไม่ต้องห่วง แค่มีรอยถลอกกับข้อเท้าแพลงเท่านั้น เจียงเจ๋อเจิ้งหายใจปกติ ซึ่งพิสูจน์ว่าเขายังโอเคดีอยู่ นี่นายพูดจริงเหรอ ไม่คิดว่าตัวเองเจ็บหนักเลยหรือไงฮะ ชูหยวนเจินตาแดงมองเขา เธอคงร้องไห้เป็นเวลานาน ตาถึงได้บวมแดงขนาดนั้น เจียงเจ๋อเจิ้งหุบปากทันที ชูหยวนเจินห่วงใยเขามากเกินไป ดังนั้นเธอจึงค่อนข้างประหม่าและวิตกกังวล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเธอได้เห็นที่เกิดเหตุ ที่สำคัญที่สุด เธอชอบเจียงเจ๋อเจิ้ง แม้ว่าเขาจะมีรอยถลอกที่แขนและข้อเท้าแพง แต่เธอคิดว่านี่เป็นการเจ็บหนักแล้ว เจียงเจ๋อเจิ้งรู้ว่าชูหยวนเจินรู้สึกยังไงกับเขา เขาจึงไม่อยากเถียงเธอให้เธอโมโหอีก เขารู้สึกดีกับเธอ แต่เกาเหวินซินคือคนที่เขารักมาโดยตลอด ที่ผ่านมาเขาจึงไม่ได้สนใจชูหยวนเจิน และเขาก็รู้ว่าตัวเองไม่สามารถเป็นแฟนกับเกาเหวินซินได้แล้ว เขาจึงเลือกที่จะเดินหน้าต่อไป และรู้สึกซาบซึ้งที่เธอเป็นห่วงเขามาก อาจจะดูเหมือนไม่ยุติธรรม เพราะการที่เขาหันไปหาชูหยวนเจินหลังจากที่เกาเหวินซินมีแฟนแล้ว แต่ดูเหมือนว่าชูหยวนเจินก็เต็มใจ เจียงเจ๋อเจิ้งรู้สึกผิดแต่ชูหยวนเจินไม่ว่าอะไร เธอจะไม่บังคับให้เขามาชอบเธอ ต่อให้เธอชอบเขามากเพียงใดก็ตาม การอยู่กับคนที่ไม่รักคุณนั้นเจ็บปวดกว่าการอยู่ห่างจากเขามากนัก หากเลิกกันขึ้นมา คงไม่สามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันได้ กู้หนิงหยิบขวดยาออกมาและยื่นให้กับชูหยวนเจิน ใช้ยานี่ทาที่แผลของเขา แล้วเดี๋ยวอาการของเขาก็จะดีขึ้น จริงเหรอ ดวงตาของชูหยวนเจินสว่างขึ้นทันที อืม แต่ตอนนี้เขาพันผ้าพันแผลแล้ว ฉันยังสามารถใช้ทาแผลให้เขาได้ไหม ชูหยวนเจินถามอย่างกังวล ได้ค่ะ กู้หนิงเอ่ย ขอบคุณนะ ชูหยวนเจินรับขวดยามา จากนั้นก็ปลดผ้าพันแผลของเจียงเจ๋อเจิ้งออก เจียงเจ๋อเจิ้งไว้ใจกู้หนิงและขอบคุณเธอสำหรับน้ำใจ คุณกู้ ขอบคุณมากๆเลยครับ ด้วยความยินดีค่ะ กู้หนิงเอ่ย ชูหยวนเจินแกะผ้าพันแผลรอบแขนและตรงข้อเท้าของเจียงเจ๋อเจิ้งด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเห็นชูหยวนเจินแกะผ้าพันแผลอย่างระมัดระวัง เจียงเจ๋อเจิ้งก็เกิดความรู้สึกหลากหลาย เมื่อชูหยวนเจินเห็นบาดแผลของเขา เธอก็รู้สึกอยากจะร้องไห้และมีน้ำตาคลอเบ้า เธอพยายามกั้นน้ำตาไม่ให้ไหลขณะทายาให้เขา หัวใจของเจียงเจ๋อเจิ้งเจ็บปวดไปกับเธอ กู้หนิงเหลือบมองเกาเหวินซินแล้วเดินออกไป เกาเหวินซินยังมองดูเจ้าเฉินหยุนและไอ้หลาน จากนั้นพวกเขาก็เดินออกจากห้องไปอย่างเงียบๆ เจียงเจ๋อเจิ้งรู้ว่าทุกคนกำลังทำอะไร เขาไม่ได้พูดทักท้วงออกมา ดูเหมือนว่าสองคนนั้นจะชอบกันนะ ว่าไหม ไอ้หลานเป็นคนแรกที่พูดหลังจากออกจากห้องผู้ป่วย หากสองคนนั้นเป็นแฟนกันจริงก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดี ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับเจียงเจ๋อเจิ้งแล้วล่ะ เกาเหวินซินเอ่ย เจียงเจ๋อเจิ้งรู้สึกเย็นสบายเมื่อยาของกู้หนิงทาที่แผลของเขา ขอบคุณมากนะ เจียงเจ๋อเจิ้งเอ่ยขอบคุณชูหยวนเจินหลังจากที่ทายาเสร็จ ก็จบไปแล้วนะครับกับตอนที่ หนึ่งพันสิบ ในตอนนี้ของเรื่องก็ได้มีคู่รักเกิดขึ้นมาอีกหนึ่งคู่แล้วนะครับ ก็คือ เจียงเจ๋อเจิ้งกับชูหยวนเจิน แล้วในตอนต่อไปจะเป็นยังไงนั้น เราก็ต้องไปติดตามฟังกันต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังกันนะครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน สามารถสนับสนุนทางช่องได้โดยการไม่กดข้ามโฆษณา หรือว่ากด Super Thanks ให้กับทางช่องก็ได้นะครับ แล้วในตอนนี้นะครับ ทางช่องได้มีสเปรย์สมุนไพรที่ช่วยลดอาการบวม อาการอักเสบ และหยุดทุกอาการปวด เพียงแค่ฉีดก็ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอนวดแล้วครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็หลังจากที่รับฟังคลิปนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง สามร้อย ไลค์ แล้วก็คอมเมนต์ให้เกิน สามสิบ คอมเมนต์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถึงคลิปต่อไปอาจจะยังไม่มาก็ได้นะครับ แล้วพบกันที่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ